กฎแห่งกรรม ตอนพระพุทธรูปเป็นเหตุ พระภาวนาวิสุทธิคุณ 3 พฤษภาคม 2533 มีคนมาถามอาตมา ถึงเรื่องพระพุทธรูปให้โทษ ของเก่าของแก่สวยงามให้โทษอย่างไร มีข้อพิสูจน์ประการใด ข้อเท็จจริงอาตมาไม่เคยเชื่อ พระพุทธรูปคงไม่ได้ให้โทษ แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะเหตุผลประการใด มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระพุทธรูปให้โทษ อาตมาเป็นคนไม่เชื่อต้องพิสูจน์ เมื่อสมัยที่อาตมายังไม่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ ยังอยู่วัดพรหมบุรี วัดกุดีลอย ตอนนั้นนั่งเจริญกรรมฐานมาพอสมควรแล้ว เมื่อพ.ศ. 2494 ถึง 2495 มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ปางสุโขทัย เก่าแก่สวยงามมาก อายุ 700 ถึง 800 ปี มีรูอยู่ที่แท่น เป็นของเจ๊เป้าจังหวัดสิงห์บุรี เมื่ออาตมาอยู่โรงเรียน เจ๊เป้าทอดกล้วยแขกขาย อาตมาไปอาศัยกล้วยแขกเขาทานจึงเรียกเจ๊ เมื่อก่อนยากจน ต่อมามีครอบครัวเป็นร้านช่างทอง เป็นด็อกเตอร์หมดแล้ว อาตมาส่งให้ไปเรียนฝรั่งเศสจบด็อกเตอร์มา เดี๋ยวนี้เป็นผู้พิพากษาอยู่ที่กระทรวงแล้ว เจ๊เป้าเขาเรียกอาตมาว่าหลวงน้า เรียกแทนลูกเขา เขาบอกว่า หลวงน้าคะ พระองค์นี้พิกล ดิฉันสองคนกับเฒ่าแก่ไม่เคยทะเลาะกัน พอถึงเวลา5 โมงเย็นทะเลาะกันเชียว แปลกดีนะ ทะเลาะกันเป็นเวลา เขาบอกว่าพอถึง5 โมงเย็นใจคอไม่ดีหงุดหงิดมาก ไปดูพระพุทธรูปที่เช่าไว้ไม่สบายใจ หลวงน้าช่วยดูพระองค์นี้ให้หน่อย อาตมาก็ดูนะ ดีนี่ สวย เก่าแก่สมัยสุโขทัย ยิ้มเสียด้วยสิ สวยคิ้วต่อคอปล้อง แต่มีรูที่ฐาน อาตมาก็บอกเจ๊ว่า เจ๊ ตอน5 โมงทะเลาะกันนี่ หิวข้าวหรือยังไง ก็ทานข้าวเสียตั้งแต่4 โมงสิ พอทานข้าว4 โมง 5 โมงก็ทะเลาะกันอีกแล้ว เอ๊ะ อย่างนั้นทานข้าวเสียบ่ายโมงเป็นยังไงบ้าง บางทีทานตอน4 โมงอาจจะอึดอัดไปถึง5 โมง ลมขึ้นถึงได้ทะเลาะกัน เปลี่ยนทานบ่ายโมงก็ยังทะเลาะ เอาอย่างนี้เถอะเจ๊ เลิกทาน5 โมง 2 ทุ่มค่อยทาน เขาบอกหลวงนะพอเปลี่ยนเวลาทาน2 ทุ่มพอ5 โมงแล้วทะเลาะกันถึง2 ทุ่มเลย เลยไม่ต้องทานข้าวเลยคืนนั้น ทะเลาะกันเป็นเวลามีประโยชน์ดี แต่เขาก็ไม่เคยนั่งกรรมฐาน สวดมนต์ก็ไม่เป็น สวดอรหังตั้งแต่อยู่โรงเรียน สามีเป็นคนจีนนอกอยู่ไทงัง นครแต้จิ๋ว อาตมาไปสวดมนต์ที่เมืองจีนยังไปบ้านเขาเลย มันเป็นเรื่องน่าคิด อาตมาไม่เคยพบเลยว่าทะเลาะเป็นเวลา แต่ก็ยังไม่เชื่อแน่ว่าเป็นเพราะพระพุทธรูป อาตมาบอกเจ๊ ขอยืมหน่อยได้ไหม เจ๊เช่าเขาไปเท่าไหร่ล่ะ 1,000 บาทค่ะ เอ๊ะ ถูกดีนี่ เป็นพระเนื้อสำริดสุโขทัยสวยงามมาก และลวดลายเรียบร้อย ขนาด 12 นิ้ว แต่มีรูที่ฐานเท่านั้น ดูพระองค์นี้แบบไสยญาติ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ก็ว่ากันไปตามคาถา ขนหัวลุก เอ๋ ขลังดีนี่ องค์นี้ขลังดี อาตมาก็ขอยืมพระสุโขทัยองค์นั้นมา10 วัน ก็มาสวดมนต์ไหว้พระ นั่งวิปัสสนา แล้วก็แผ่เมตตา บอกเทพที่สิงอยู่ในองค์พระพุทธรูปสุโขทัยนี้ ขอให้ดลบันดาลหาเหตุผลว่า ทำไมเจ๊ที่เช่าไว้จึงต้องทะเลาะกัน จะต้องหาเหตุผลให้ได้ อาตมาก็อาราธนาเทพที่สิงองค์พระ และแผ่เมตตาอย่างที่โยมทำกรรมฐานนี้ เจริญกรรมฐานนี่แหละ แผ่เมตตาทุกๆวัน ต่อมาอาตมาก็ไปตลาดสิงห์บุรี เจ๊ก็เรียกและบอกว่า หลวงน้าพิสูจน์ได้หรือยังว่าพระองค์นี้เป็นกาลกินีหรืออย่างไร ถ้าหากพระไม่ดีฉันถวายเลยนะ อยู่มาเกิน10 วันแล้วก็บอกเจ๊ขอยืมต่อ ฝ่ายเฒ่าแก่บอกไม่ต้องต่อหรอกถวายท่านไปเลย อาตมาบอก ไม่ใช่อยากจะได้แต่จะขอพิสูจน์ อาตมาก็พิสูจน์ต่อไป ก็อาราธนาพระไว้เรื่อยๆ ได้ผลออกมาเลยหาต้นตอได้ขอฝากญาติโยมไว้ด้วย สมมุติว่าจะเป็นวัตถุอะไรก็ตามได้มาเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้โยมนั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้วัตถุนี้ เผื่อจะมีเทพสิงสถิตอยู่บ้างเป็นของเก่า ทรัพย์สมบัติของปู่ย่าตายายที่ให้ไว้จะเป็นกาลกินีอย่างไร เดี๋ยวจะบอก หาต้นตอได้ แม้พระพุทธเจ้าลึกซึ้งเหลือเกินมีเหตุผลอาตมาก็อาราธนาไว้ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง คนที่วัดหัวบึงหลังอำเภออินบอกไปหลายสิบกิโลเมตรเขาได้ข่าวเล่าลือว่า อาตมาเทศมหาชาติเก่งเทศกันมัตซีเทศแล้วคนสลบเลยไม่ใช่มัตซีสลบ คนฟังสลบ เมื่อสมัยหนุ่มๆนะโยมเขาร่ำลือกันนักว่าพระจรัญวัดกุดีลอย เทศมัตซีเก่งนัก เขาเลยนิมนต์อาตมาให้ไปเทศที่วัดหัวบึง วัดหัวบึงอยู่หลังอำเภออินบุรีออกไปหลายสิบกิโลเมตรตอนนั้นถนนเอเชียยังไม่มี อาตมาต้องไปมอเตอร์ไซค์ นั่งเรือยนต์ไปจอดที่อำเภออิน แล้วให้เขาเอามอเตอร์ไซค์มารับ นั่งท้ายมอเตอร์ไซค์ไปอีก15 กิโลเมตร ออกไปกลางทุ่งเป็นวัดสร้างใหม่ธรรมยุทธ์ อาตมาก็รู้จักกับสมภารดีด้วยแต่ไม่รู้จักเจ้าภาพ เจ้าภาพเขาเกิดสังหรณ์ใจ อยากนิมนต์พระจรัญองค์นี้เขาลือกัน นี่เกิดจากเทพสิงสถิตในพระองค์นี้นะ พอเรือจอดอำเภออินแล้วก็นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เอาคัมภีร์ใส่ย่ามเทศมัตสีเดินคาถาด้วย ตอนนั้นพูดแล้วจะหาว่าคุยตอนนี้มันแก่แล้วเลิกเทศหลายสิบปีแล้วตอนนี้เสียงไม่เพราะ คนขับมอเตอร์ไซค์ขับไปถึงบ้านหลังหนึ่งก็บอกว่า แวะบ้านนี้ก่อนเถอะบ้านนี้ใจดีจังเดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพกับอาตมาก็ไม่รู้จักกันเลยนะ แต่ก็ทำให้ดลบันดาลมานิมนต์อาตมาไป อาตมาก็บอกว่า แวะทำไมล่ะไม่รู้จักเขา เขาก็บอกว่าแวะเถอะนาเดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวที่วัด อีกครึ่งกิโลก็ถึงแล้ว เอา แวะก็แวะ มีสองคนตายายต้อนรับน้ำร้อนน้ำชาเลี้ยงอย่างดีและคุยดีมาก โยมก็เล่าประวัติว่า ท่านครับเมื่อก่อนนี้ผมบวช15 พรรษา เทศเก่งตั้งแต่ทศพร ถึงนครกัน ไม่มีใครทาบติด อยู่สุโขทัย สมัยนั้นเขานิยมเทศมหาชาติเทศทำนองหมด เทศตามลานข้าวเทศตามหมู่บ้านเขานิยมมากเลย และติดกันเทศมากๆก็เล่าต่อไปเรื่อยๆ ผมมาอยู่นี่มีลูก5 คนเป็นนายอำเภอ2 คนไปรับราชการหมดอยู่กัน2 คนตายายบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลย อาตมาก็หันไปดูโต๊ะมุกบูชา ก็บอกโยมไม่มีพระบูชาหรือที่นี่ ไม่มีหรอกครับ อาตมาให้องค์หนึ่งที่วัดมีเยอะ เขาทำพุทธาภิเษกที่วัดพิกุลทองหลวงพ่อแพร อาตมาเช่ามา2 องค์จะให้องค์หนึ่ง ไม่เอาหรอกครับไม่เอาแน่ๆ โยมผู้หญิงน้ำตาร่วงเลยอาตมาก็ถามว่า พระไปไหนเล่า โยมก็เล่าประวัติว่า พระคุณเจ้าตอนผมบวช15 พรรษาผมอยู่สุโขทัยไปเทศมหาชาติเทศตามลานบ้านไปตามหมู่บ้านพรหมพิรามเลยไปพิษณุโลกเทศเก่งประชันสองธรรมาส องค์นั้นว่าแหล่นี้องค์นี้ว่าแหล่นั้นก็ว่าไป ผมเทศเก่งพอดีเขาติดกันเทศมีพระสุโขทัยติดกันเทศมา3 องค์ เขาถวายเป็นส่วนตัว ไม่ใช่ภิกขุสังคัสสะ ติดกันเทศเป็นส่วนตัว พอดีปีนั้นผมจะสึกก็ถวายสมภารองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งขอถวายไว้ที่หอฉันและองค์นี้ผมรักมากมีรูอยู่ที่แท่น อาตมาก็สะดุ้งแต่ทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้ ชักจะเข้าเขาแล้ว ผมสึกมาล่องจากสุโขทัยมาได้พัญญาที่พิษณุโลก ชอบกันตั้งแต่เป็นพระนักเทศ เมื่อได้กันมีเงิน4 บาท ก็ทำมาหากินที่ชัยนาทแล้วมาจองที่ เมื่อก่อนหน้าโฉนดไม่มีใครอยากได้ก็มาจองเอาที่หัวบึง หลังอำเภออินออกไปไกลจองที่ได้ก็ทำนาสองคนตายาย มีลูกขึ้นมาปัญญาดีหมด ผมมีโต๊ะหมู่อยู่ชุดหนึ่ง คือโต๊ะมุกไม่ใช่ของวัด ซื้อจากเรือโปเกไม่กี่บาท พอสึกก็เอามาด้วย และพระสุโขทัยรักมาก ผมก็เอามา สองคนตายายที่สวดมนต์ทุกวัน นั่งกรรมฐานจนเก่งด้วย มีนาทำกินตั้ง500ไร่ รวยมหาศาล เขาก็บอกต่ออีกว่า พระพุทธรูปนี่ทำให้ผมมั่งมี ทำให้ลูกเป็นนายอำเภอ ผมเป็นชาวนาบ้านนอก แต่มีน้องชายอยู่กรุงเทพ รับราชการจากกรมสรรพากร เลยส่งลูกเรียนในกรุงเทพหมด ฝากเรียนกับอาเขาก็ได้ดิบได้ดี เป็นถึงนายอำเภอ ผมก็แก่แล้ว มาวันหนึ่ง ผมก็ไม่มีเงินเท่าไรหรอกครับ โจรปล้น เก็บเงินเก็บของไป มันก็ไม่เอาไปเท่าไร แต่เอาพระพุทธรูปของผมไปด้วย ผมก็เสียใจร้องไห้ พอถึง5 โมงเย็น ผมก็สวดมนต์ตั้งมโนภาพ ขอให้พระสุโขทัยมานั่งอยู่ตรงนี้ อาตมาขึ้นบ้านนี้เกิดเทพสังหรณ์ทำให้มอเตอร์ไซค์ส่งที่บ้านนี้ ทั้งที่ไม่รู้จักกันเลย เป็นบ้านใหญ่ทรงไทย มีรางน้ำอยู่ตรงกลางจำได้แม่น มีหอนั่งในเรือน มีฝาปะกลแบบดันเข้าไป ยังจำได้ชัด อาตมาบอกว่า จะให้บูชาก็ไม่เอา เขาบอกว่าพระคุณเจ้าไม่เอา นี่ถูกปล้นไปตั้ง 7-8 เดือนแล้ว ผมก็กราบบูชาดอกไม้ไม่ขาดเลย ถวายข้าวพระทุกวัน ใครๆบ้านเหนือบ้านใต้มาเห็น เขาจะให้สักองค์ ของเขามีเยอะก็ไม่เอาของใคร รักองค์นี้มาก เวลาสวดอรหังสัมมา ก็หลับตานึกมโนภาพไม่ลืม ลืมตาเห็นแล้วมันเศร้าใจเหลือเกิน สวดอิติปิโสภควา เห็นพระพุทธรูปสุโขทัยนั่งยิ้มแฉ่ง นั่งกรรมฐานเสร็จแล้วแผ่เมตตาทุกวันตอน5 โมงเย็น ได้ความแล้วตรงนี้ นี่เรื่องจริงนะขอฝากไว้ แผ่เมตตาให้เทพที่สิงในองค์พระลำบากด้วยนะ อาตมาก็ถามว่าพระของโยมเป็นอย่างไร เขาก็บอกว่า มีรูแล้วมีอักษรขอม5 ตัว ผมเขียนของผมเองที่ฐานพระ ผมเอาเหล็กจานเขียนนะโมพุทธายะ อาตมาเคยดูที่ฐานพระมีรูและมีนะโมพุทธายะเป็นหนังสือขอม ใช่แน่แต่ยังไม่แน่ใจ อาตมาก็นั่งอยู่สักครู่หนึ่ง เขาก็ตามว่ากันมัดซีขึ้นแล้วอาตมาก็ไปเทศปิดฉากบ้านนั้นไป โยมเขาบอกว่า ผมสวดมนต์ตอน5 โมงเย็นพอได้เวลาสวดมนต์ทีเดียวขณะสวดมนต์นึกถึงพระสุโขทัยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วแผ่เมตตาไม่เคยแช่งขโมยเลยนะ แผ่เมตตาให้ขโมยมีความสุขไม่เคยแช่งเลยเอาเงินผมไปกี่หมื่นกี่แสนผมไม่เสียดายนะ เสียดายพระองค์เดียวมันไม่น่าปล้นของผมไปเลยเอาทองไป8 บาท ซื้อไว้จะให้รางวัลหลานที่เรียนหนังสือเก่งมันก็เอาไปซะ แต่ไม่เสียดายเลยเสียดายพระองค์นี้องค์เดียว อาตมากลับจากเทศในวันนั้นมาถึงวัดมืดเพราะมันไกล ถึงประมาณ4 ทุ่มก็ไปดูพระใช่ตามที่โยมพูดทุกประการแต่ยังไม่เชื่อต้องขอพิสูจน์ต่อว่าเจ๊ซื้อจากใคร เจ๊บอกว่าซื้อจากนายอินอาตมาถามนายอินว่าทำไมเอาพระนี่มาขายเจ๊ตาอินนี้อาตมารู้จัก แต่ตอนนี้ตายไปแล้วเขาบอกว่าแหมท่านเอ๋ย พระองค์นี้แปลกนะ มาอยู่นี่หลานสาวผม2 คนตามผู้ชายไปหมด ตระกูลผมไม่เคยมีแบบนี้ผมก็โทษพระองค์นี้ก็ขายต่อไปขายให้เจ๊ไป อาตมาก็ถามว่าตาอินซื้อมาจากใคร เขาก็บอกว่าซื้อมาจากบ้านที่เขาเรียกว่าบ้านทับยา อาตมาก็ไปที่บ้านทับยาไปถามโยมว่า ขายพระไปให้บ้านตาอินใช่ไหมเป็นพระสุโขทัย เขาก็บอกว่าใช่ครับ ผมขายไป500 บาท ก็เลยถามว่าเป็นอย่างไรถึงขายล่ะ เขาก็บอกว่า โอ้โหท่านเอ๋ย ถึงเวลา5 โมงเย็นไม่รู้เป็นอย่างไร เมียผมด่าทุกวันเลยเมื่อก่อนไม่เคยด่าพอเลย5 โมงเย็นไปแล้วค่อยยังชั่วหน่อยผมก็นึกว่าเลือดจะไปลมจะมาแล้วมั้ง อายุ50 กว่าแล้ว ตั้งแต่นั้นผมก็เอาพระไปขายพอขายไปแล้วเลิกด่าเลย อาตมาก็ถามต่อไปอีกว่าโยมไปซื้อมาจากใคร เขาก็บอกบ้านให้ อาตมาไปถาม แล้วเขาก็รายงานว่า พอเช่าพระไป พี่น้องทะเลาะกันขึ้นโรงขึ้นศาล พอย้ายพระองค์นี้ไป ยกฟ้องเลย แปลกจริงๆ แต่ก็ไม่แปลกหรอก เป็นกฎแห่งกรรมของคนที่แผ่เมตตาของเขา พอถามว่าไปเช่าพระมาจากใคร เขาบอกว่าซื้อมาจากบ้านวัดหนองสุ่ม วัดหลวงพ่อจวนสมัยเก่าโน้น หลวงพ่อจวนเป็นเจ้าอาวาสหรือยังไม่ทราบ อาตมาก็ตามไป เป็นบ้านเสือ เลยต้องไปพิสูจน์ ก็ไปเรียกถาม เพราะคนข้างบ้านเขาพาไป อาตมาก็บอกว่า โยม อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้ อาตมาเป็นพระภิกษุ อยากจะมาถามดูว่า พระของโยมที่ชื่อนั้นอยู่บ้านหัวบึง เลยหลังอำเภออินไปน่ะ โยมไปปล้นเขามาจริงหรือเปล่า ขอให้พูดด้วยความจริงเถอะ อาตมาไม่ได้มาสอบสวนจับโยมเป็นจำเลยหรอก โอ้โห ชักปืนจะยิงเอาเราเสียแล้ว ท่านมาสืบหรือยังไงนี่ เอาเสียเลยปะไร อาตมาก็ว่า เมตตาคุณนางอรหังเมตตาเพียง เอาปืนลงไปเลย เมตตาเก่งเหมือนกันนะ จะฆ่าเราเสียแล้ว ก็สรุปว่าไปปล้นเขามา แล้วก็ขายไปเป็นแถว ไปอยู่บ้านไหน เวลา5 โมงเย็นทะเลาะกัน แหม จับได้ตอนแผ่เมตตานั่นเอง แต่โยมคนนั้นก็มีได้ไปแช่ง พอได้ความแล้ว อาตมาก็เอาพระไปบอกกับเจ๊เป้าว่าพบเจ้าของแล้ว และเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ให้ลูกศิษย์ที่ขับเรือให้เอาเงินมา 1,000 บาท บอกเจ๊ว่าขอซื้อจะเอาไปคืนเจ้าของ เจ้าของร้องไห้ เจ๊ก็เชื่ออาตมา เอาละหลวงนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันถวายเลย ผลสุดท้ายอาตมาก็เอาไปห่อผ้าหลายชั้นใส่เรือไปให้ลูกศิษย์ขับไปขึ้นอำเภออิน แล้วส่งคนทางโน้นมารับ อาตมาไปถึงก็บอก โยม เอาพระมาให้ เขาก็บอก โอ้ย ไม่เอาเจ้าค่ะ ท่านไม่เอา ไม่ได้องค์นั้นไม่เอา ผมมโนภาพเพ่งกสิณของผมครับ เมื่อตอนบวชผมเพ่งกสิณได้ ผมเพ่งกสิณพระองค์นั้นมานั่ง แล้วผมก็สวดมนต์ แผ่รัศมีเหลืองอลาม ผมสบายใจครับ ผมไม่เอาหรอกครับ อาตมาก็แก้ห่อผ้าให้ดู โยมเห็นเข้า น้ำตาร่วงเลย สักประเดี๋ยวไม่คุยกับเราเสียแล้ว ไปส่งน้ำปิดทองสวดมนต์เสีย2 ชั่วโมง วันนี้สวดให้คุ้ม เสร็จเรียบร้อยจึงมานั่งคุย อาตมาก็เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนอวสานให้ฟัง บอกว่าที่อาตมามาเทศวันมหาชาติ ไม่รู้จักกันเลยนะ และบ้านโยมอาตมาก็ไม่รู้จัก คนขับมอเตอร์ไซค์บอกให้มาส่งบ้านนี้ก่อน นี่เห็นไหม ทำให้เทพสังหรณ์โดนบันดาลเข้าบ้านนี้ ก็ได้พระพุทธรูปออกมาแล้ว โยมก็สนองพระเดชพระคุณ ควักเงินมาถวาย 20,000 บาท อาตมาบอกว่าสตางค์เดียวก็ไม่เอา 500,000 ก็ไม่เอา เลยก็เล่าเหตุการณ์ว่าอาตมาเอาเงินไปให้ที่ร้านช่างทองแล้ว เขาไม่เอา เขาถวายเลย เขาขอถวายอาตมา อาตมาก็ให้โยมต่อไป เหตุการณ์บ้านเจ๊ก็ดีขึ้น ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยทะเลาะกันจนบัดนี้ ขอฝากญาติโยมไว้นะ เพราะฉะนั้น ของบางอย่างเป็นพิษเป็นภัยสำหรับเจ้าของ ไม่ควรซื้อไว้นะ ขอฝากไว้ด้วย ไม่ใช่พระพุทธรูปให้โทษนะ พระพุทธรูปไม่ให้โทษใครแน่ แต่เจ้าของหวงแหน ได้มามิชอบ ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร อาตมาเชื่อ10,000%เพราะไปพิสูจน์มาเอง ที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นเรื่องเล่า ตอนพระพุทธรูปเป็นเหตุ จากหนังสือกฎแห่งกรรมธรรมปฏิบัติของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล